คนละไม้คนละมือมาช่วยกัน คนละครั้งคนละอันก็แบ่งไป คนละใจคนละรักคนละแรงด้วยใจที่พร้อมจะมีแต่ให้ และแบ่งปัน คนเป็น
สวัสดีครับผมนายพงเพชรมากเครือนายอำเภอสุไหงปาดีพร้อมด้วย ข้าราชการทุกภาคส่วนนะครับวันนี้อำเภอสุไหงปาดีเรามีกิจกรรมนะครับ Kick Off นะครับกิจกรรมภาครัฐจริงใจนะครับข้าราชการไร้ยาเสพติดนะครับซึ่ง กิจกรรมดังกล่าวนะครับก็เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่มอบหมายให้ท่านแม่ทัพภาคสี่นะครับผกรมนภาคสี่นะครับได้ ให้แต่ละภาคส่วนนะครับ ไปดำเนินการนะครับให้ตัวข้าราชการนะครับรวมถึงพนักงานนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกประเภทนะครับ ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับซึ่งกิจกรรม วันนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรม ตรวจสาร ยาเสพติดนะครับในปัสสาวะของข้าราชการนะครับซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนะครับก็จะเป็นการทำให้ประชาชนได้เห็นว่าข้าราชการเราเนี่ยนะครับ ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ที่ที่เห็นได้ชัดก็คือการตรวจสารเสพติดแล้วก็ไม่มี ยาเสพติดในร่างกายอันนี้ก็คือการไม่เสพการไม่ยุ่งนะครับส่วน ในวันนี้ก็นะครับก็ขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนนะครับทั้งตำรวจทหารฝ่ายพลเรือนนะครับท้องที่ท้องถิ่นนะครับข้าราชการ บุคลากรทางการศึกษานะครับที่ให้ความร่วมมือมา ตรวจนะครับ
คนละไม้คนละมือมาช่วยกัน คนละครั้งคนละอันก็แบ่งไป คนละใจคนละรักคนละแรงด้วยใจที่พร้อมจะมี